ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะวันนี้เราก็มาเดินตลาดเนาะเพื่อนมาหาซื้อกับข้าวตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวคอยดูว่าเราจะได้อะไรบ้างเนาะ เราซื้อผักก่อนเนาะ เราจะซื้อผักเพื่อน โอ้ผักอะไรเนาะ เยอะมากเลย
ซื้ออะไรหน่อยจ้า
ขายอะไรเนาะ
อันนี้มัดละ20จ้าอันนี้มัดละ10จ้า
มัดละ10ผม
อ๋อเป็นนักข่าวเหรอ เป็นนักอะไร
YouTube ครับช่อง YouTube ช่อง YouTube ครับ
อ๋อช่อง YouTube
ครับ
โอ้ยายเบอร์มือลองสดแต่ส่งใหม่
เดี๋ยวเราได้ผักแล้วเนาะเพื่อน ผักคะน้าเนาะ2 มัด อันนี้เป็นร้านขายขนมฝักบัวเพื่อน ขนมฝักบัว ขนมนางเล็ก นี่เป็นร้านขายผลไม้เนาะเพื่อน เป็นร้านขายผลไม้เนาะมีส้มเนาะเพื่อน มีส้มเยอะมากเลยเพื่อน ร้านขายส้มเนาะ ตรงนี้ เป็นร้านขายแตงโมเพื่อน มะม่วงเนาะ ตรงนี้ก็ ผักเนาะ ผักเยอะมากเลยเพื่อน ตอนเย็นก็ คนจะมาหาซื้อกับข้าวตอนเย็นนะช่วงเลิกงานนะเพื่อน หาซื้อผักเนาะ ผลไม้เพื่อนตอนเย็น ที่เราก็มีตลาดหลายที่เหมือนกันเนาะแต่ตรงนี้เราก็มาเดิน ตลาดสดนะเพื่อนตอนเย็นเนาะ เรามาตั้งแต่ช่วงบ่ายแต่ว่าเรา เพิ่งมาถ่ายนะเพื่อน บวบสวยมากเลยเพื่อน อุ้ย หอมแดง เป็นผักเพื่อน ได้อะไรอีกเนาะ เดินฝั่งนี้ก่อนเดินฝั่งนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นกุ้ง ร้านขายกุ้งสดนะเพื่อน ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศในตลาดนะตอนเย็นเนาะ โอ้โห คนเยอะมากเพื่อนตอนเย็น คนเยอะเนาะ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายปลาทูเพื่อน25 บาท 25 40
ถูกไหมจ๊ะ
หลบรถหน่อย <laughs> อันนี้เป็นหอมแดงเพื่อนหอมแดงกระเทียม น้ำมะพร้าว อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวสดนะ อะไรนะ <laughs>
ไม่เอาปลาทูบ้างเหรอลูก
ได้ ปลาทูอีกแล้ว
ปลาทูไหมลูก25หรือ20แล้วป้าลดให้พิเศษกว่าเขาเลย
20ป่ะ
ครับผม
ไหนเพลงไหน
เอากินไหนก็ได้ลูกตามใจชอบเลือกเลยครับเนื้อมันไม่เค็มครับ
อันนี้นะ อันนี้เนาะ ซื้อปลาทูเพื่อน
จ้ะปลาทูเนื้อมันครับอร่อยครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ ผักก็มีพริกก็มีนะครับ ปลาทูลดราคาแล้วจ้ะ20 บาทนะคะ
เราเดินไปเรื่อยๆเนาะเพื่อน โอ้โห เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเพื่อน
ของหวานเยอะ
คนเยอะมากเพื่อนตอนเย็นเนาะรถก็เยอะเนาะมาหาซื้อกับข้าวช่วงเลิกงานเนาะ ร้านขายข้าวเหนียวไก่ทอดเพื่อน ข้าวเหนียวไก่ทอด โอ้คนเยอะมากเลยเพื่อนช่วงเย็นเนาะ โอ้โห คนเยอะจริงๆเยอะมากเลยเพื่อน เดี๋ยวเราดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวลืมกดบันทึก
ได้จริง
ฮะ
ได้แล้ว
ไหน
ได้แล้ว
อ๋อ ไปแล้ว
เหนื่อยด้วย
ใส่ยากเนาะ
ได้มาก ขึ้นไม่ได้ธรรมดาเลย
พอ
ใหญ่เป็นร่มใหญ่